คลิปนี้มีคำหยาบคาย ดูแล้วอย่าพูดคำหยาบ หรือจะมีฉากเลือดสาดโป๊เปื่อยลิขสิทธิ์ อาจจะพูดผิดบ้าง ถูกบ้าง ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมชอบทีทัสนะครับเลยมาเล่นเกม Dark Souls 3 นะครับ ก่อนที่จะเล่นมาเฟีย 3 ต้องเล่น Dark Souls ก่อน <laughs> เพราะว่าเราก็ ตั้งแต่ Elden Ring มันลงมานะครับ ขอเล่น Dark Souls 3 ก่อน มันแนะนำกับผมหรือเปล่านี้ โอเค ไม่รู้จะแนะนำหรือไม่ ถ้ารู้มาก็คือไม่รู้เทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน แต่ก็เป็นเกมที่หัวร้อนชิปนะครับ โอเค แสงกูเอา7กันแล้วกัน ปกติ อันนี้ speed ของคามิล่า speed ของแคมปล่านั่นแหละ
Yes, indeed.
ใช่ ความตาย
It is called Lothric,
วันนี้คือคอนเทรต
where the transitory lands of the Lords of Cinder converge.
ตั้งแต่ เราเห็น หลอดคันเฟิร์น
In venturing north,
มอนสเตอร์ Best Stretching North
the pilgrims discover the truth of the old words.
ตั้งแต่ที่เฮลลิง ตั้งแต่เห็นฉันเห็นในโลกนี้ เล่น Dark Souls 3ครั้งแรกนะครับ ผมเล่นปัดบอลไปแล้วนะ แล้วก็เล่น Dark Souls 3ครั้งแรก
Fire fades,
Fire of Flame เล่นปัดบอลครั้งแรกนะ
and the lords go without thrones.
ครับ ผม เนี่ย นี่แหละเราไปที่นั่น อ้าว อ๋อ เราเล่น คือผมซื้อ Dark Souls 3นะครับ คือผมก็ เล่นบัตรบอลแล้วก็ เล่นผมเล่นบัตรบอลครั้งแรกนะ แล้วก็เล่น Dark Souls 3ทีหลัง นั่นแหละ และนี่นะ
When the link of fire is threatened,
ตั้งแต่ที่
the bell tolls,
ไฟนั้น กระสุนไหม้
unearthing the old lords of Cinder from their graves.
ท่าน Lord of the Ring อ๋อ Lord of the Ring นี่เองอันนี้ ทำไม
Aldrich, Saint of the Deep.
ตอน นั้น Senator Lord of Cinder นะครับผม ไม่ใช่ Lord of the Ring Lord of Cinder นั่นแหละ
Farron's undead legion, the Abyss Watchers.
และ Undead ตัวนั้น อีกคนหนึ่งก็คือ Abyss Walker ชื่อ Artorias หรือเปล่า Artorias Abyss Walker ไม่รู้นะ ผมจำได้ชื่อนะในภาคแรกชื่อนะ Artorias Abyss Walker แล้วก็ Dark Sun คุนเดลินหรือเปล่า
And the reclusive lord of the profaned capital,
spoil แล้ว โอเค เอาใหม่ ใคร spoil นะครับ ผมลบคลิปผมลบคอมเมนต์ออกเลยนะ ถ้าเกิดใคร spoil
Yhorm the Giant.
นี่คือ You are the Giant โอ้โห เพลงโคตรอลังการ และเกมนี้เป็นเกมหัวร้อนนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ต้องมีความตายแน่นอน เกมเนี้ยโคตรสิ้นหวังเลย แล้วก็เป็นเกมที่หัวร้อน แล้วก็เราต้อง คิดนะครับ
Only in truth,
คิดวิเคราะห์ก่อน ตั้งแต่ตอนนั้น
the lords will abandon their thrones.
เอา ตลอด นี่อ่ะ อะไร โอ้โห ไวฟู ไวฟูมาด้วย
And the unkindled
นี่คือ อันคิงดอน
will rise.
เรนลิน ใคร spoil นะครับ หยุด spoil นะครับผม แล้วผมก็มาดูภาค 3 เนซิต
Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder.
นี่คือ ไฟ นี่คือ Lord of Cinder
And so it is
แล้วยังไงต่อล่ะ ไม่รู้ ไม่ชี้ <laughs> ผมไม่รู้นะ
that ash seeketh embers.
แต่นั้น คนหนึ่งมา โอเค ไม่รู้นะว่าจะได้อะไรดี ขอเล่น Dark Souls ก่อน โอเค อันนี้คือตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับ กูไม่ใช่กูดิ ชื่อทีทัศน์นะ นี่คือชื่อผมนะ แล้วก็แน่นอนกูเป็นผู้ชาย <laughs> อาชีพอันนี้ knight อันนี้ merchant อันนี้ดาบคู่ อันนี้ดาบ กว่านี้นี่ โอเค ผมชอบเล่น merchant มากกว่า อันนี้ขอเป็น นี่มันใช้เป็นไฟดอมนะอันคืนนี้ผมไม่รู้นะ ตัวก็อ้วนนะ ผมอะ ไม่รู้นะ ว่าผมก็อ้วนนะ แต่ว่า มาเป็นปกติก่อน นี่อะไร อ๋อ เปลี่ยนเพศ ขอเป็นผู้ชายก็พอ เสียง เราเป็นวัยรุ่นอยู่ อันนี้นี่ อ๋อ ร่างกายนี้ ก็ปกติอยู่เนี่ย สีผิว คนปกตินี่แหละ หน้าตานี้ก็ ดวงตา ไม่รู้นะ อ๋อ ผมก่อนมีผมอะไรบ้าง โอเค ไม่รู้ก็เอาทรงไปไหนดี โซแฟชั่น ใช่ใช่โชว์แฟชั่น ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนดีเนี่ย แน่ได้ถึงเรื่องซูจูไคเซ็นเลย <laughs> คือผมไม่เคยดูนะ อ๋อปกตินี่แหละ คิวก็ปกติอ่ะ เป็นคนปกติเลยเนี่ย ไม่รู้นะว่าจะเล่นแบบไหน เอาไงดีวะ ไม่ต้องก็ได้เราเล่นอาชีพเป็นมือเราก็เล่นอาชีพนี้อยู่แล้ว เล่นยากมาก Dark Souls ผมบอกเลยว่าผมเล่น Dark Souls ไม่ค่อยเป็นนะครับอันนี้คือเล่นครั้งแรกนะครับ ก่อนที่จะเล่น Elden Ring เนี่ยขอเล่น Dark Souls 3 ก่อนว่า มันจะมันขนาดไหน ดูหน่อยซินี่คือตัวเราใช่ไหม เราเป็นชายคนหนึ่ง ที่ต้องมานี่นะครับ ศัตรูตัวหัวร้อนมาก เราต้องตบบอสนะครับ และนี่ก็คือตัวเราสิท่า ผมชอบเล่นอาชีพนี้อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นดาบคู่นะครับอีกตัวหนึ่งไนท์ก็คือดาบนะครับ spoil เปล่าวะ โอเคขอโทษครับ โอเคดูการเล่นใน Dark Souls เหมือนปัดปอนหรือเปล่า กด O เป็นการหลบแต่ปัดปอนกด X เอ้า โอ้โหไม่น่าเลยเรา อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เปลี่ยน อันนี้เป็นโล่ อ๋ออันนี้ฟัน โอเค อุ้ยเราจะกดยังไงดีวะเฮ้ย แน่แน่แน่ ตบ ไม่รู้ว่าจะกดเราไม่รู้ผมจะกดยังไง กดยังไงดีวะ กดหลบ กดหลบยังไงกดหลบแบบนี้แล้วกดวิ่งอ่ะ อ๋อโอเค โอเคยาฟ้า อันนี้เปลี่ยนนี่ได้อีกอันหนึ่งอะ เอาออกแล้วก็อีกอันหนึ่งไม่รู้ เฮ้ย ขนาดเล่นครั้งแรกเนี่ย ให้เกียรติมั่งหน่อยให้เกียรติมั่งหน่อย เล่นยากน่าดู กด L เป็นการฮิวแน่ๆ ไม่ใช่ดิกดสามเหลี่ยมไปกดสี่เหลี่ยมนั่นแหละ อันนี้เปลี่ยนเป็นดาบคู่โอเค ว้าวไฟ จัดให้ ได้ชิเมนด้วยขอบคุณมาก โอ้โหนี่ขนาดเล่น Dark Souls ครั้งแรกเนี่ย เฮ้ย อันแน่ ใครเคยเล่นแบบบอกครั้งแรกนะผมก็เล่นโอ้โหโอ้โห ไอ้เกียรติบ้างหน่อยดีให้เกียรติบ้างหน่อย อันนี้ได้แค่เซสโซฟอร์ไฟเออนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ให้เกียรติบ้างเลยฮะให้เกียรติให้หน่อย สมเกียรติหน่อยสิ เกมคงจะยากน่าดู อุ้ย อันนี้มี เฮ้ยโอ้โห เดินฮิวได้เหมือนกับปัดปอน หลบได้โว้ย โอเคอันนี้เนี่ยคงจะเป็นบอสแน่ดูนะครับ ซึ่ง ยังไม่จัดการขอจัดการนี้ทีหลัง แล้วมีอันนึงที่มันสามารถที่ได้อะมันคือไงวะ มันคือไงวะ อีหยังวะ ไม่รู้นะ โอเค เฮ้ย แน่สกปรกไอ้นี่เล่นสกปรก อุ้ย โอ้ ไอ้เกียร์มั่งหน่อยดี เล่นครั้งแรกเนี่ย เฮ้ยดื่ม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  มาหน่อยดิมาหน่อยดิ มาดิ มาดิ ไม่กล้าสู้อ่ะ โอ้โหไอ้เกียรติมากเลยไอ้เกียรติหน่อยให้เกียรติให้คุณหน่อยให้เกียรติให้หน่อย ให้เกียรติคนเล่นมั่ง นี่ขนาดเล่นครั้งแรกเนี่ย เฮ้ย โอ้ อยู่ได้ฉากในตำนาน เกมความตายจริง ขนาดยิ่งมึงยิ่งยังเล่นไม่เป็นมั่งเลยเหรอเฮ้ย ตายครั้งแรกก็คือฉากนี่แหละ ไอ้นี่ไม่นับนะไอ้นี่ไม่นับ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  อันนี้โอ้ยอ๋อกดข้างล่างอันนี้เหมือนบัตรบอลโอเค นี่คืออะไร อันนี้เราได้ท่านั่งเดี๋ยว อันนี้คืออ๋อท่าอ๋อท่าบัตรอ๋อเหมือนท่าบัตรบอล <laughs> อันนี้คือชีน่าอันนี้ท่าที่ผมจำได้ ไม่ว่ามันจะกดยังไงวะ ให้เก็บผู้เล่นหน่อยสิไงแก ให้เก็บผู้เล่นหน่อย เฮ้ยมันไม่กด X มันกด O ดีกว่าลืม เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ โคเซน ไม่รู้นะ ว่าได้คำนี้มาจากไหน เอาโอ้ย โอเค อันนี้คือผมเล่นภาค3นะไม่ได้เล่นภาคนี้ เอามานี่ด้วย เฟลโซเลยนั่นแหละ โอ้โห มันอันเนี้ยผมจำได้ดีได้มันเหมือนท่า stealth kill แต่ว่าผมไม่รู้ท่านี้จริงว่าท่านี้มันต้องเอานี่ไงโซของเราเนี่ย หยิบโซขึ้นมา เกมของความสิ้นหวัง แล้วก็การหัวร้อน ให้เกียรติมั่งหน่อยดิ ให้แต่ความตายโอ้โห สมชื่อจริงๆ โอ้ อันนั้น แน่แน่ เฮ้ยไม่ใช่กดนี้ใช่ปะเฮ้ย อ๋อจำได้แล้ว อย่าหลอนนะมึง โอเคนี่ไฟบอลลอน นั่นมันกดตรงไหนวะ ลืมแล้ว มึงให้เกียรติผู้เล่นมั่งหน่อย หมดแล้วจ้าไม่มีอะไรอยู่แล้ว แน่แน่เล่นด้านหลังไอ้พวกสามัคคี แล้วทำไมกูเล่นได้ไงเนี่ย พวกมึงทีมสามัคคีกันอีกแล้ว แท็กทีมคู่จัง ที่ขนาดที่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ โอเค เข้ามาสู่ที่เดิมโดยกากวิวว่ากูต้องรู้จักความตาย คล้ายๆเหมือนเราสอบกุพสิทธิ์ เนาะมีโซ ฉันจะใช้ดาบคู่ แล้วก็มีพวกอีกตัวหนึ่งที่มันต้องนี่ให้เรา โอ้ยช้าช้าช้านี่ สเตลไงอะ ลืมละ เดี๋ยว เราสเตลไงวะ โอ้ย มันกดกระโดดยังไงวะ ตีตีตีโอเค ถ้าเกิดอะไรเดี๋ยวเราชินไปเอง โอเคเราลองไปลองกับบอสมั่ง ชื่ออะไรนะรูเด็ก โอเคชักดาบขึ้นมาไม่รู้มันคือดาบอะไร นี่ขนาดที่กูลืมเล่นนะเนี่ย ขอตีบอสก่อนอันดับแรก โอ้โห โอ้ยโห เธอแรกก็มารุมเราแล้ว กูเล่นแบบบอสครั้งแรกกูลืมเล่น Dark Souls อ่ะ นี่ขนาดกูเล่น Dark Souls ครั้งแรกนะ กูยังเจออะไรนี้มาเลยเหรอเฮ้ย คือขนาด ผมเล่น Dark Souls นะ ผมรู้นะตอนทีเดียวเลยว่า ผมต้องรู้จักความตายแล้วเนี้ย คือ ไม่ต้องด่าว่าผมกาหรอก ลืมเล่นจบ แต่บัตรบอลนะ บัตรบอลมันกิ้งหลบ เล่นบัตรบอลครั้งแรกอะ ผมไม่ได้เล่น Dark Souls ผมเล่นบัตรบอลนะ เพราะเกมมันนี่จริง เดี๋ยวมันกดยังไงวะ อ๋อ รู้จำได้แล้ว โอเคกด นี่ใช่ไหมเป็นการนี่ ไอ้เกียรติกูเล่นหน่อยสิ ตามไปกี่รอบเลย ไม่รู้นะ โอเคผมลองนี่อยู่ เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ โอเคผมรู้ เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้คือ อันนี้เราใช้ดาบแล้วก็มีนี่ซึ่งไม่มีค่าอะไรเลย นี่มันเราใช้โล่ไงวะ ตั้งแต่เจอบอสครั้งแรกมันก็ยังรุมเราอ่ะ มันชื่อรูเด็ก เฮ้ย โอ้โห อ๋อต้องตีข้างซ้าย โอ้โหรู้จักความตาย โอ้โห โอเคดูสิ จิม อ๋อ stealth แบบนี้โอเคเข้าใจแล้ว มันคือ Dark Fantasy The Deep Dark Fantasy โอ้โห กูโดนถีบนิดเดียวกูก็ตายแล้ว โอ้โห เกมยากมากอันนี้ มันยากเหลือเกิน ยากมากๆยากโคตรพ่อแม่โคตรพ่อจะ มันไม่ได้สักทีวะ เฮ้ยกระโดดหลบได้มา โอ้โห เฮ้ย ได้แล้ว ซิมพื้นหน้า มาไฟบอม โจรเอ้ย โอ้โห แรงหน้าดู เฮ้ยหลบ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  เพลงอลังการมากเลย ฟันฟันฟัน เฮ้ยเอาละเอาละเฮ้ยยังยังยังเอ้ยชนะเลยเว้ย โอ้โหป่าบอดครั้งแรก ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้โหได้นี่ด้วยอะไรนะ Headed the Fire ขอบคุณมากครับ <laughs> ชนะบอลครั้งแรก <laughs> นี่ขนาดเล่นบัตรบอลนะเลย ตอนบูมอ้าวกดยังไงวะ ชัยโยใจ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 โย ยากยากมาก ขอบคุณมาก ยกขึ้นมาทันทีเลย ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิป Dark Souls หรือเปล่า แต่ขออยากทำคนนั้นเถอะ ถ้าเกิดผมทำแล้วจะรอให้ผมฝึกให้มันดูแบบดูดีก่อนนะ เพราะว่า Dark Souls มัน คือผมเล่น Bloodborne นะ ผมเล่น Bloodborne ก็เล่นแบบธรรมดานะครับโอ Hunter ผมก็อยากเล่นนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าตกอย่าตกขอบคุณเฮ้ย ดีนะที่มันไม่ carry ไม่ใช่ carry RV นะ carry นี่แหละ โอเค ว้าวเกมสนุกมาก Dark Souls มันหนุกจริงมันเหมือนกับยุคสมัยก่อน ที่เขาเล่นระดับยากกัน แม้กระทั่งไมโอมันก็ยังยากอยู่ เปลี่ยนเป็นดาบคู่ได้ นะ ระวังด้วยปืนธนูอ่ะมันชอบ Feel the Sun Feel the Sun โอเค เดี๋ยวผมทำมาเฟีย3นะ เดี๋ยวขอเล่น Dark Souls ก่อน Dark Souls จะดีไหมเนาะ <laughs> ดีดีดีเฮ้ย โอ้โห โอ้โห มีหมาด้วยอีกตัวหนึ่งเรายังไม่ไปนะครับ อีกตัวนั้นมันมีคาตานะ อันนี้ผมจำได้อยู่นิดหน่อย โอเค ว้าว ถึงแล้ว Feather Steel อ้าว waifu หวัดดีครับ waifu <laughs> เอาละเอาไฟจิ้มเลย
Welcome to the bonfire, Unkindled One.
ทีนี้สื่อ bonfire นะ
I am a firekeeper.
ฉัน Fire Keeper เข้าใจแล้ว
I tend to the flame
waifu สถานการณ์ไฟ
and tend to thee.
ให้มันสามโอเค
The lords have left their thrones
ตลอด
and must be delivered to them.
อ๋อ
To this end, I am at thy side.
อันนี้อ๋อเหมือนดูเลยจาก บัตรบอลโอ เค
Very well, then touch take no.
เอาละ โอเค อันนี้เราเป็นคนนี่ อันนี้คืออะไรอันนี้คือ HD อันนี้คือ Fail เอ้ยอะไร อันนี้คือสีฟ้าฟ้ามันก็คือเราใช้พลังนี่แหละ อีกอันหนึ่งเป็น Strength ก็คือนี่ความแข็งแกร่งก็นี่ เดี๋ยวซิมันคืออะไร ขอช่วยหน่อยได้ไหม อันนี้เหมือนค่า HD อันนี้เหมือนโซ อันนี้โซเรา อันนี้ HD อันนี้ SP อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่ม อันนี้ก็เราใช้อาวุธนะครับนี่ Constant อ๋อดูจากตรงนี้โอเค นึกว่า อัพนี่ก่อนอันดับแรก strength ด้วย HP ด้วย เพราะโซมันเยอะมาก confirm เลย
Ashen One, to be unkindled is to be a vessel sovereign.
Ashen One อ๋อ
I will show Ashen One.
โอเค
Farewell.
อีกคนนึงก็
Ah,
อ๋อ
another one. Well, you're not alone. Gives me conniptions. And they'd have us. But we're talking. Don't you think?
อะไรท่าที่ เข้าใจ นี่ขนาดเล่น Dark Souls 3 นะ ปราบบอสครั้งแรกก็ยังดี บอสมันเยอะมาก Dark Souls ซื้อ DLC ด้วยมันจะมันมากๆ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อ๋อ เข้าใจแล้ว ขนาดที่เล่นไม่เป็นนะ ยังเล่นเป็นอะ ลองคิดดูสภาพดูสิ ความยากขนาดนี้ ยังเล่นยังไงเนี่ย แล้วอันนี้คือทางนี้ไปแล้ว อันนี้คืออะไร โซนนี้มีบันได อ๋ออันนี้มีนี่ เราต้องทำไงอ่ะ อยู่ตรง อะไร อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อะไรวะ อยู่นี่ อ๋อ ไม่ได้ อันนี้เราขึ้นไม่ได้ โอเค นี่เหมือน ที่นั่งของคนนั้นคนนี้ นี่เป็น Lord of Cinder แน่ๆเลย ที่มีคนนั่ง แล้วอีกทางหนึ่งอ่ะ อุ้ย ไม่ลง ไม่ลงเด็ดขาด ตรงนี้แหละ โอ้โห เฮ้ยอะไรนั่น เอ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อช่างตีดาบ
Well, I am not as you're let I am.
ยีรับ นะ อันนี้คือ อ๋อ คืออะไรรู้ คอมเมนต์ช่วยหน่อยคอมเมนต์ช่วยหน่อย นะ
Prithee be careful. I don't want. <laughs>
โอเค จุดนี้แหละ โอเคนะ แล้วอีกคนหนึ่งอะ
I and ashen one as is.
อย่างเช่นวัน อ๋อ นี่เหมือนการซื้อของ อันเจสเจอร์มีด มีโล่มีไฟ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับขอลาก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับลาก่อนครับสวัสดีครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับวันนี้ผมลองเล่น Dark Souls 3 ดูมันจะง่ายมันจะยากน่าดูนะครับ ผมเล่นเปิดครั้งแรกก็ยากแล้วนะครับ แล้วก็เล่น Dark Souls 3 นะครับ เปิดครั้งแรกนะแล้วคือภาค 3 ก็เนี่ยแหละ โอเคครับ ก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม